ครับขณะนี้เนี่ยครับเราอยู่ที่บริเวณหน้าโลตัสนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นโฮมโปรนะครับที่จังหวัดพิษณุโลก ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้เนี่ยนะครับสามารถรับทีวีดิจิตอลได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับบริเวณด้านหน้าเนี่ยที่เราตรงมาเนี่ยตอนนี้เราก็วิ่งมาด้วยความเร็วประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาตรฐาน นะครับทีวีดิจิตอลจาก Loxley เนี่ยสามารถรับได้ดีนะครับไม่มีสะดุดติดขัดเลยแม้สักน้อยนะครับด้านซ้ายมือเป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับดูสิครับ แล้วก็สำหรับทางผมเองนะครับเอโก้ก็พาทุกท่านนะครับมาทดสอบทีวีดิจิตอลกันที่ พิษณุโลกวันนี้นะครับเป็นมุมที่ใครๆก็บอกว่ารับไม่ค่อยได้ดีนะครับมาดูกันสิครับทีวีดิจิตอลติดรถยนต์จาก Loxley เนี่ยนะครับที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นรุ่น MOBILO สี่เสานะครับจะรับได้เป็นยังไงกันบ้าง
Anywhere, anytime, anyone. ZEASON by Loxley.